Bonjour สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ Nous sommes mercredi นะคะวันนี้เป็นวันพุธนะ พอดีว่าเออครูกำลัง rédiger นะคะอ่าน text อยู่กำลังเขียน text อยู่อันหนึ่ง แล้วมาสะดุดอยู่ที่คำว่า continuer นะคะ ซึ่งเป็น verbe นะคะ ทีนี้มันมาสะดุดตรงไหน ก็คือมันจะมี continuer à กับ continuer de นะคะ เอ๊ะ อันไหนมันผิดหรือว่าเราควรใช้อันไหนหรือเปล่า จริงๆ แล้วสองอันนะคะ continuer à หรือ continuer de ไม่ผิด ทั้งสองอันไม่ผิดนะคะ ใช้ preposition ทั้งสองอันได้ เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่คุณใช้ preposition à ความหมายมันจะจะเป็นไปในอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าเมื่อไหร่ใช้คำว่า continuer de มันก็จะเป็นความหมายอีกแบบหนึ่งนี่แหละค่ะ คือความว้าวุ่นของฝรั่งเศสถูกไหมคะ อ่ะ มาดูอันแรกนะคะ continuer à จะใช้ยังไงเมื่อไหร่ อ่ะครูจะยกตัวอย่างประโยคหนึ่งใช่ว่า Jean continue à fumer จะมีความหมายว่ายังไงนะคะ ความหมายของมันคือว่า อ่ะ ให้เห็นภาพง่ายๆแต่อธิบายไปให้เห็นภาพเลยค่ะ จองสมมติครูเป็นชองนะครูก็จุดบุหรี่ขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมคะ แล้วครูก็ดูสูบบุหรี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละค่ะความหมายของ continuer à fumer นะเริ่มต้นทำ action นั้นๆ สิ่งนั้นๆ แล้วก็มีการดำเนินต่อไปนะคะ จะมีความหมายว่าจะใช้ว่า continuer à นะคะ ส่วนแล้ว continuer de ล่ะคะอ่ะง่ายๆนะคะ continuer de เราจะใช้กับ référence ที่เอ่อเป็นความ habitude เนี่ยความเคยชินในการกระทำ action ใด action หนึ่งเนี่ยในอดีตจนมาถึงต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันและยังคงดำเนินต่อไป เราจะใช้ continuer de อ่ะถ้าครูบอกว่า Jean continuait de fumer มันจะมีความหมายว่าในอดีตฉันก็สูบบุหรี่ ตอนนี้ก็ยังสูบและคงยังยังสูบต่อไปอีกเรื่อยๆอ่ะนะคะยังยังยังไม่ที่ไม่คิดที่จะหยุดเลิกบุหรี่ ความหมายมันคืออย่างนี้เลยนะคะเพราะนั้นสองอันเห็นยังถ้าเป็น continuer à ก็จะมีความหมายถึงว่าเราเริ่มที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็ดำเนินต่อไป ถูกไหมคะ ส่วน continuer de คือเคยการกระทำที่เคยกระทำมาแล้วในอดีตแล้วยังคงทำอยู่ แล้วก็ยังคงทำต่อไป ยังไม่คิดที่จะหยุดนะคะ อันนี้คือ continuer de อ่าพอเข้าใจกันแล้วนะคะ วันนี้ก็มีมาอธิบายเท่านี้นะคะ หวังว่าคงได้เอาไปใช้กันเนาะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆว่างๆก็จะมาทำแบบนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ว่างเลยค่ะ เพราะว่างานนี้มากทีเดียวนะคะ เอาไว้เจอกันคราวหน้านะคะ Au revoir et à la prochaine นะ